สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถ Alphard นะครับ เอ่อตัว Gen สองเนอะ หรือเอาง่ายๆตัว สองศูนย์ นะครับ โอเค เบื้องต้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีการรีวิว Alphard ทั้งตัว หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ และ สามสิบ นะครับ โอเค งั้นผมเกริ่นอย่างนี้ก่อน Alphard เนี่ยทำตลาดในประเทศไทยเนี่ย Toyota Alphard เนี่ยเป็นรถตู้อเนกประสงค์นะครับ หรือเอาง่ายๆก็คือเป็นเป็นรถตู้แบบพรีเมียม ผมใช้คำว่า เป็นรถครอบครัวแล้วกันนะครับ ที่เป็นรถตู้ขนาดใหญ่นะครับไซส์เนี่ยจริงๆนั่งได้เนี่ยข้างหลังเนี่ยนั่งได้ห้านะครับข้างหน้าอีกสองนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างเน้นความสะดวกสบายแล้วก็อเนกประสงค์นะครับ เป็นรถ เป็นรถอเนกประสงค์ของของ Toyota ที่ขายดีมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยมีอยู่สาม gen แล้วนะครับ ตั้งแต่ตัว gen หนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปี เก้าสิบ กว่า เท่าที่ผมจำได้น่าจะประมาณปี สองพันห้า สองพันหก นะครับ ซึ่งตัวหนึ่งเนี่ยก็จะมีหลายเครื่องนะครับ ตั้งแต่ ตัวทั้งเครื่องไฮบริดแล้วก็เบนซินนะครับ แล้วก็ตัว gen สองคือ gen นี้นะครับ มันจะมีประมาณตั้งแต่ปีว่าประมาณ สองพันแปด สองพันเก้า นะครับ ถึงประมาณปี สองพัน ประมาณ สิบสี่ สิบห้า เนาะ จะเป็นตัว gen นี้เนาะ ส่วน gen ใหม่ก็คือตัว gen ที่สามนะครับ ก็มีทั้ง Toyota Alphard แล้วก็ Vellfire อย่างที่ผมรีวิวใน Toyota Vellfire นะครับ จริงๆเป็น body เหมือนกันแต่แต่งไม่เหมือนกัน วันนี้ผมมา รีวิวตัว Gen สอง นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minorchange เนาะ จริงๆคำว่า Minor ไม่ Minor นะครับ ผมว่ามันต่างแค่ Option นะครับ รุ่นแรกๆปี สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับ Option ก็ จะยังไม่ได้มีเยอะเท่าตัวหลังๆนะครับ เบาะก็ยังไม่เป็นเบาะแบบนี้เขาเรียกเบาะมิกกี้นะครับ เบาะที่มีตัว ตัวหนุนข้างๆนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปรีวิวภายในกันให้ดูดีกว่า แต่ตัวนี้เนี่ยจะมีเครื่องที่ทำตลาดนะครับ ในประเทศไทยจะมีทั้งหมด สาม เครื่องนะครับ โอเคหนึ่งก็คือเครื่องเบนซินนะครับสองคือเบนซินไฮบริดนะสามเนี่ยก็คือเครื่อง สามจุดห้า นะครับ ซึ่ง สามจุดห้า เป็นตัวท็อปสุดนะครับ แล้วก็เป็น Exclusive Lounge จะเป็นตัวเบาะพิเศษ เดี๋ยวผมมีโอกาสจะได้รีวิวอีกทีนึงนะครับ แต่อยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนกันว่าตอนนี้ที่ผมนั่งเนี่ย ผมนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ ผมจะบอกเลยว่าความรู้สึกมันค่อนข้างสบายมากนะครับ สบายแบบเป็นความรู้สึกที่คนผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนขับรถตลอดแล้วนั่งข้างหลังเนี่ยจะค่อนข้างเวียนหัว แต่ Alphard เป็นตัวหนึ่งที่นั่งแล้วไม่เวียนหัวนะครับ สามารถทำทุกอย่างได้ทำงานจากตรงนี้ได้คุยโทรศัพท์ได้ และอย่างที่สองคือเนื่องจากว่ารถอเนกประสงค์มันเป็นประตูเลื่อนนะครับ มันค่อนข้างใช้งานง่ายสำหรับรถครอบครัวทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ที่ต้องการ ขนของนะครับ ขนคนเยอะๆ แล้วก็ขึ้นลงง่ายสะดวก ผมว่า Toyota Alphard เนี่ยเป็นตัวที่แนะนำได้เลยนะครับ โอเค ดังนั้นเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูเนาะว่าสเปคแต่ละคันเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ
โอเคครับ มาดูภายนอกของ Toyota Alphard ตัวนี้นะครับ Toyota Alphard ตัวนี้ตัว Gen สอง นะครับ จริงๆเข้ามาประเทศไทยตั้งแต่ประมาณปี สองพันเก้า ที่ตัวแรกที่ผมเห็นเนาะ สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ยล็อตแรกเลยเนี่ย จุดต่างระหว่าง Minor กับไม่ Minorchange นะครับคำว่า Minor คือตัวแรกกับตัวที่สองนะครับ จริงๆ เครื่องเครื่องเดียวกัน จุดต่างอย่างแรกก็คือไฟนะครับ เดี๋ยวให้เด็ก insert ภาพตัวไฟกับตัวกระจังนะครับ จะไม่เหมือนตัวนี้เนาะ จะเป็นกระจังแบบเก่า อย่างที่สองคือเนื่องจากคันนี้นะครับเป็นรถศูนย์นะครับ ชุดแต่งจะไม่ใช่เป็นชุดนี้ ชุดนี้จะเป็นชุดแต่งของศูนย์เลย แล้วก็ตัวแม็กก็จะไม่เหมือน ตัวนี้ Toyota Alphard เนี่ยที่ผมบอกว่ามันขายดีและใช้ง่ายคือการดูแลรักษาง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ สองจุดสี่ ลิตรนะครับบล็อก สี่ สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี เครื่องเดียวกับ Camry เนี่ยแหละครับ ดังนั้นดูแลรักษาง่าย ตัวนี้จะให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะ มันก็เลยไม่ค่อยกินน้ำมันเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะไม่ปูดป้าเท่าไหร่สำหรับคนที่ขับ ถ้าคนที่ต้องการความสะดวกสบายจริงๆ ผมแนะนำเป็น สามจุดห้า ไปเลยนะครับ โอเค คันนี้จะได้ชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งตัวนี้จะเป็นชุดแต่งที่ไม่เหมือนกับตัวรถเกรหรือรถนำเข้าทั่วไป อย่างที่สองได้ไฟใหม่เนาะ กระจังใหม่ แม็กนะครับ ถ้าเป็นตัวรถศูนย์จะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ขอบตัวนี้เลยนะครับ โอเคไหมอันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกุญแจก็จะเป็น keyless แล้วด้วยเหมือนกัน อ่า โอเค ประตูเป็นประตูไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ อันนี้เป็น keyless เหมือนกันนะครับ อันนี้ล็อกเนาะ ถ้าจะเปิดเราก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลย อ่า นี่คือ keyless เหมือนกันนะครับ ประตูก็เป็นประตูไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า ปลดล็อกทีนึงก่อน อ่า จะปิดก็ปิดได้เลยนะครับ จะค่อนข้างเป็นคุณชายนิดนึง มาดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น ตัวนี้จะเป็นตัวรถศูนย์ ตัวสเปคของมันคือ สองจุดสี่ วี นะครับ ตัวนี้ออกมือหนึ่งประมาณ สาม ล้านกว่า อีกออปชันหนึ่งก็คือเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อ่า ซึ่งตัวก่อน Minor ปีล็อตแรกจะไม่มีเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ ตรงเอาผาด Toyota Alphard ตัวนี้นะครับ จริงๆสามารถเก็บพับเบาะตรงนี้เนี่ย เก็บพับขึ้นไปได้ แล้วก็ล็อกจากตัวนี้ได้ เหมือนกับ Fortuner ได้เลย ถ้าเปิดเก็บเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถมีพื้นที่ใช้สอยได้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแล้วที่คนนั่งเป็นยังไงบ้าง ไป อันนี้กุญแจนะครับ เราจะมาสตาร์ทรถกันนะครับ ก็กด push ตรงนี้นะครับ กด push start โอเค รถสตาร์ทติดแล้วนะครับ เปิดแอร์ก่อน โอเค มาดูเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงคันนี้นะครับ เป็นเครื่องเสียงของ Pioneer ติดมาครบเซตนะ เราสามารถลิงก์กับเครื่องเสียงข้างหลัง ออปชันเหมาะสำหรับรถครอบครัวมากๆนะครับ สามารถเล่นทั้ง ซี ดี ทุกอย่าง ฟังก์ชันได้หมด แล้วก็มีจอข้างหลัง ซึ่งสามารถมีรีโมทคอนโทรลได้ตรงนี้นะครับ เล่นแต่วิทยุดิสบลูทูธนะครับสำคัญที่สุดก็ Spotify ก็เล่นได้ แล้วก็ฟังก์ชันค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ เป็นตัวท็อปสุดแล้ว ซึ่งสามารถ sync ได้กับตัวกุญแจได้ด้วย ตัวนี้จะเป็นออปชันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิด Push Start นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดไฟโดยสารทั้งหมดข้างในนะครับ ตัว Traction Control เนอะตัวนี้จะเป็นตัวปรับไอตัว Parking Sensor นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัว Air iNano ของทาง Toyota เขานะครับ ก็จะเป็นออปชันตัวใหม่สำหรับตัว Minorchange ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดกระจกไฟฟ้านะครับ พับกระจกไฟฟ้า อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับพวกกระจกทั้งหมดนะครับ อ่า โอเค ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียง ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับ ปรับได้ทั้งหมดเลยเนาะ เป็น ซี ดี วิทยุ บลูทูธ Spotify นะครับ พร้อมหมดแล้ว เอาเอาไปใช้ได้เลย โอเค ตัวนี้จะเป็นแอร์นะครับ อย่างที่ผมบอกมันมีแอร์ มีตัว iNano เรียบร้อยแล้ว เป็นแอร์ตัวใหม่ละ ตัวนี้เราสามารถปรับแอร์แยกนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็แยกข้างหลังได้ อันนี้ front dual นะครับ แยกความแรงของข้างหน้า แต่ถ้าเราต้องการปรับข้างหลังเรากดปุ่มตัวข้างหลังได้เลย เราสามารถปรับจากข้างหลังจากตรงนี้ได้เลย เวลาเรามีลูกอยู่ข้างหลังค่อนข้างจะสบาย ตัวนี้เป็นเกียร์ ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จแบต ตัวนี้เป็นช่องเก็บของ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของเหมือนกัน นี่เป็นเก๊ะ อ่าเอนะ ตัวนี้สภาพดีมากนะครับ ผมอยากจะบอกว่าเบาะเนี่ย เป็นเบาะฉลุแบบนี้เนี่ย ผมว่านั่งสบายมากนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นซันรูฟนะครับ แล้วก็จะมีเปิดฝาท้ายไฟฟ้า เปิดประตูไฟฟ้าได้จากตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นผมอยากเปิดประตูข้างหน้าเนี่ย ผมก็สามารถเปิดได้เลย อ่า ปิดจากตรงนี้ก็ได้เลยเหมือนกัน อ่า กระจกเป็นกระจกตัดแสงเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่านั่งข้างหลังเนี่ยครับ เรามาขึ้นรถกันนะครับ ข้างหลังเนาะ อย่างแรกให้เห็นนะครับ เบาะมันจะเป็นเบาะไฟฟ้าเนาะ โอ้โห ข้างนอกร้อนครับ แต่เข้ามารู้สึกอย่างแรกนะครับ ตัวเบาะกับตัวแอร์เย็นสบายมากนะครับ ข้างหลังเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าเต็มตัว สามารถปรับได้ตั้งแต่ข้างล่างนะครับ ดูนะครับ ปรับไฟฟ้าตัวหนุนขาได้ วางแค่นี้ก็สบายแล้วนะครับ ข้างหลังสามารถปรับขึ้นลงได้อย่างไฟฟ้านะครับ <sighs> เบาะมิกกี้ด้วยครับ โอ้ นอนสบายมาก อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากก็คือเบาะเบาะนวดครับ กดตรงนี้เข้าไปเนี่ย พอเรานวดเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเลยว่า ข้างหลังเนี่ยมันจะมีตัวนวดอยู่ข้างหลังแต่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกค่อนข้างเยอะนะครับ เรามีแอร์แยกสามารถปรับได้ตั้งแต่ข้างบนหัวเรานะครับ เรามีตัว ดี วี ดี อ่า เอาไว้ดูสำหรับลูกของเราได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้ว อ่าตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วเหมือนกันที่วางของเนาะสามารถพับเก็บได้ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังดูแล้วข้างหลังสบายขนาดไหน อ่าไปดูข้างหลังนะ ข้างหลังนะครับ อย่างนี้ผมบอกความรู้สึกเนาะ สบายมากนะครับ อันนี้คือนั่งเบาะหนุนเบาะธรรมดาเลย แค่เบาะธรรมดาก็สบายแล้วนะครับ เราสามารถปรับลงได้อีกลงได้ถึงขนาดนี้ครับ ไม่อยากลุกครับ ลงจนไม่อยากลุกเลย มีแอร์ส่วนตัวด้วย มีแอร์ส่วนตัว มีที่วางแก้วส่วนตัวด้วยนะครับ มีไฟส่วนตัวด้วย สบายมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปสรุปกันว่ารถเหมาะกับใคร ผมถ่ายรีวิวทั้งหมดแล้วเนาะ มาสรุปอย่างนี้ดีกว่า รถคันนี้เหมาะกับใครนะครับหนึ่งคือ รถที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวนะครับ ที่อเนกประสงค์ แล้วก็อย่างที่สองคือ ดูแลง่ายครับ รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องเดียวกับ ตัว สองจุดสี่ เป็นเครื่องเดียวกับ Camry นะครับทำให้การซ่อมดูแลรักษาโคตรง่ายเลยครับ โอเคไหมแล้วก็ประกอบกับลุคภายนอกนะครับ และความสะดวกสบายและการดูแลรักษาเข้าศูนย์ค่อนข้างง่ายเนี่ยทำให้รถคันนี้ค่อนข้างที่จะมีคน อออยากได้นะครับ แล้วก็จริงๆ ผมว่าด้วยออปชันทั้งหมดเบาะนวดนะครับ แล้วก็ก็ออปชันที่อเนกประสงค์ของมันเนี่ยทำให้รถมันค่อนข้างขายดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้คุณสามารถได้รถศูนย์นะครับ Toyota เนี่ยสามารถเข้าศูนย์ได้ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์แสนห้าสภาพภายในดีมาก ออปชันทั้งหมดมีครบเลย มีแอร์แยกทุกโซนเลยนะครับ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก มีทีวีให้ลูกดูได้ระหว่างขับนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงตอนนี้ใช้ได้เลยไม่ต้องติดอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น เท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย เรามาเล่นก่อนจบเนาะ เรามาเล่นโพลสั้นๆ ง่ายๆ วันนี้ผมรีวิว Toyota Alphard กับ Vellfire ให้ดูนะครับ ผมฝากโพลนิดนึงเนาะว่าหนึ่งใครที่ชอบสไตล์ของ Toyota Alphard กดหนึ่ง นะครับ ใครชอบสไตล์ของเอ่อ Toyota Vellfire กดสอง สำหรับผมผมสองผมชอบ Vellfire มากกว่าดูหล่อกว่า แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็ใครสนใจนะครับ เข้ามาเจอทีมงานเซลล์มืออาชีพของผมได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะให้เซลล์ทุกท่านดูแล ทุกลูกค้าทุกท่านแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูรถ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ